เนรี่เปิดศึกน้ำลายกับนาโอยะ อิโนอุเอะโดยล่าสุดนั้นหลุยส์ เนรี่อดีตแชมป์2พิกัดรุ่นได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อว่านาโอยะ อิโนอุเอะเขาเป็นนักชกที่เก่งมากและนี่คือไฟท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพของเขาพอมีแชมป์โลก4สถาบันหลักในพิกัด 122 ปอนด์เป็นเดิมพันเนรี่ยังได้กล่าวอีกว่าผมเคยเห็นการชกของเขาและผมก็คิดว่าเขาเป็นนักชกธรรมดาผู้คนอาจจะบอกว่าเขาเก่งผมจะไปที่นั่นเพื่อน็อกเขาผมจะไม่ไปญี่ปุ่นเพื่อชนะคะแนนแน่หลุยส์ เนรี่กล่าวสำหรับทางหลุยส์ เนรี่เขาจะขึ้นชกชิงแชมป์โลก4สถาบันหลักพิกัด 122 ปอนด์กับนาโอยะ อิโนอุเอะในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ที่โตเกียวโดมในประเทศญี่ปุ่นถ่ายทอดสดทาง ESPN Plus สำหรับหลุยส์ เนรี่นั้นเขายังได้บอกถึงจุดอ่อนของนาโอยะ อิโนอุเอะว่าร่างกายของเขาเป็นนักชกตัวเล็กๆผมว่าเขาเป็นนักชกธรรมดาเช่นเดียวกับคนอื่นๆแต่จุดแข็งของเขาเป็นนักชกที่รวดเร็วเขาฉลาดเห็นได้ชัดว่าเขามีพลังมากมายส่วนจุดอ่อนของเขาก็คือเขาเปิดหน้าเวลาเขาขว้างหมัดเข้าใส่และนั่นคือสิ่งที่ผมจะอัดเขาหลุยส์ เนรี่กล่าวทิ้งท้ายนั่นเอง